ค่ะ คุณก็เหมือนกันนะคะ
มาแล้วแหละครับ
มาแล้วค่ะ
ลูกหมู
ท่านประธาน
น้องดาววีคิดสมาย
นี่ลูกหมู ฉันจะเล่าอะไรให้ฟัง แค่เล่านะ ไม่ได้อวด นี่ยายวาลูกสาวฉันเขามีแฟนแล้วนะ แฟนเขาเป็นถึงหนุ่มออฟฟิศข้างบริษัทเราเลยด้วย
จริงเหรอจ๊ะ จริงเหรอวะ
จริง ดูสิ เขาซื้อนาฬิกาแล้วก็ของฝากจากต่างประเทศมาให้ฉันด้วย
เป็นยังไงลูกหมู วาสนาลูกสาวฉันดีจริงๆ เธออิจฉาลูกสาวฉันไหมลูกหมู
ไม่หรอกจ้ะ จะไปอิจฉาทำไม
จริงเหรอลูกหมู ไม่อิจฉาจริงดิ พวกเราเรียนจบโรงเรียนวัดเหมือนกัน แต่ฉันดันด้นถีบชีวิตตัวเองให้สูงสง่าขึ้นได้ ด้วยการมีแฟนรวย
เธอมีฟงมีแฟนแบบลูกสาวฉันไหมลูกหมู สู้ไม่ได้สักอย่าง
หนูไม่มีแฟนก็ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ตอนนี้หนูอยู่คนเดียว หนูก็มีความสุขดี
ข้ออ้างละสิลูกหมู ฉันรู้ว่าเธอก็อยากมี แต่ผู้หญิงอย่างเธอเฉมเฉมเซ่อเซ่อฉันว่าไม่มีแฟนหรอกชาตินี้ ถ้าเธอมีจริงๆนะ ฉันจะเลี้ยงหมูกระทะเธอเลย อ่ะ เอาไป ฉันให้ ถึงไม่มีแฟน แต่ก็ยังมีขนมกิน
รับไปสิ ลูกฉันใจดี
ขอบใจว่า
ไปลูก เอาขนมที่เหลือไปแจกเพื่อนๆ เพื่อนเพื่อนหนูเขาจะได้รู้ว่าหนูได้แฟนดี
ค่ะคุณแม่ ไปแล้วนะลูกหมู อย่าลืมล่ะ มีแฟนบอกด้วย
ไม่มีหรอกลูก ลูกหมูมันไม่มีทางมี
โถ แค่มีแฟนมันจะยากตรงไหน
เฮ้ย อีกสองเดือนก็จะถึงงานแต่งเพื่อนบาสแล้ว เรายังไม่มีแฟนแบบนี้ ถ้าไปงานเพื่อนๆต้องล้อแน่ๆเลย ฮัลโหลวัน
ว่าไงพี่ปีเตอร์ร้อยวันพันปีไม่อยากจะโทรหาน้องนะ
ทำไมโทรหาไม่ได้ได้ไง
ได้ ว่ แต่โทรมามีอะไร
คือ เขาหาแฟนจากที่ไหนกันเหรอ
แฟนเหรอ แอปหาคู่มั้ง
อ๋อ
แต่ดูดีๆนะพี่ปีเตอร์ มันเป็นดาบสองคม ว่าแต่พี่ถามพี่จะเล่นเหรอ
ไม่ไม่ไม่เล่นหรอก ถามเฉยๆไร้สาระ แค่นี้นะ เฮ้ยเยวันไม่เห็นจะช่วยได้เลย จะไปหาแฟนจากแอปหาคู่ได้ไง
ฉันมาทำงานแล้วค่ะ แล้วคุณล่ะ เอ้า วาป้าจุ๋ม มีอะไรหรือเปล่า
มี นี่ลูกหมูถ้าเพ้อฝันอะไรอยู่จ๊ะ
นั่นสิ ดูท่าทางคุยกับผู้ชายอยู่แน่เลย ผู้ชายที่ว่านั่นเป็นผู้ชายในฝันหรือเปล่าลูกหมู
อุ้ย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 แม่ดูสิ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ยิ้มจนหน้าบานเป็นกระด้งเลย
ว่าไงลูกหมู มีหรือไม่มี
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ ฉันก็หาอะไรเล่นไปเรื่อย
<laughs> โอ้ยคนเราสงสารนะลูกเนาะ
อ้าว สวัสดีครับทุกคน ทำอะไรกันอยู่
ท่านประธาน
สวัสดีค่ะท่านประธาน พวกเราไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะ พวกเราก็แค่แวะมาแซวลูกหมูเขา
สวัสดีค่ะท่านประธาน
แซว แซวเรื่องอะไรกันเหรอครับ บอกผมหน่อยได้ไหม
โอ้ยลูกหมูเขาอยากมีแฟนอย่างวาค่ะ ก็เลยพิมพ์แชทยุกยิกยุกยิกใหญ่เลย
ใช่ค่ะ ไหน ขอดูหน่อยซิลูกหมูว่าคุยกับใคร
ไม่ได้คุย ฉันไม่ได้คุย
เอาละครับเอาละครับ แยกย้ายกันไปทำงานเถอะ เดี๋ยวอีกสามชั่วโมงก็จะหมดเวลางาน เดี๋ยวก็จะได้กลับบ้านกันแล้ว
ค่ะท่านประธาน วาไปกันเถอะลูก เขาไม่อยากให้เรารู้เราก็ไม่ต้องรู้
จ้ะแม่ อย่าให้ฉันรู้นะลูกหมูว่าเธอคุยกับใคร ไปกันเถอะจ้ะแม่ แม่ ท่านประธานเขายิ้มอะไรของเขาอะ
อืม อย่างท่านประธานน่าจะมีแต่เรื่องธุรกิจไม่น่ามีเรื่องอื่นนะลูก สงสัยจะมีลูกค้าเข้า
โอเคแม่ ไป ไปทำงานเถอะจ้ะ
ไป
ค่ะ คุณก็เหมือนกันนะคะ อุ๊ย ชวนเราทานข้าวด้วยอ่ะ
น่ารักจัง
อุ๊ย คุณอัศวินเมฆหมอกใจดีจัง
รีบไปทำงานดีกว่า
เลิกงานแล้วไปแต่งตัวดีกว่า
เดี๋ยวลูกหมูจะไปไหน
จะไปเปลี่ยนชุดกลับบ้านจ้ะป้าจุ๋ม
ยังกลับไม่ได้ ในฐานะที่ฉันเป็นหัวหน้าแม่บ้าน ฉันขอสั่งให้เธอไปทำความสะอาดห้องบอสให้หน่อย ทำเสร็จแล้วจะไปไหนก็ค่อยไป
แต่ว่านั่นมันหน้าที่ป้าจุ๋มนะจ๊ะ ป้าจุ๋มจะให้หนูทำได้ยังไง
ทำไมจะให้ทำไม่ได้ แม่ฉันเป็นหัวหน้าเธอ แม่ฉันสั่ง เธอก็ต้องทำลูกหมู
แต่ว่าฉันต้องรีบไป หนูทำให้ไม่ได้จริงๆค่ะป้าจุ๋ม
เธอจะรีบไปไหน อุ้ยแม่ ลูกหมูคุยกับผู้ชายจริงๆด้วยอ่ะ
ไหนลูกไหน
นี่แม่ แต่ไม่รู้ว่ามีตัวตนอยู่จริงไหม อัศวินเมฆบอก <laughs> ชื่อเหยมาก ส่วนของลูกหมูก็เจ้าหญิงสายลุงจ้ะแม่ <laughs> โอ้ยนิยายเวอร์
คืนมาเดี๋ยวนี้นะ
รีบรีบไปทำความสะอาดเลยนะลูกหมู ก่อนที่เจ้าหญิงจะเสด็จไปหาเจ้าชายไม่ทัน
เก็บขยะไปทิ้งด้วยนะเพคะ เดี๋ยวจะโดนเนรเทศ ไปค่ะแม่
ไปลูกไปไป ทำด้วยนะจ๊ะ ถ้าไม่ทำข่าวนี้กระจายทั่วบริษัทแน่
ไปก่อนนะเพคะองค์หญิง
แล้วแบบนี้ฉันจะไปทันนัดไหมเนี่ย
คุณเจ้าหญิงสายลุง ยังไม่เลิกงานเหรอ บริษัทอะไรทำไมเลิกงานช้าจัง อ้าวลูกหมู จะไปไหนเนี่ยยังไม่กลับบ้านเหรอ
อ๋อ จะไปทำงานต่อจากประจุมนิดนึงนะคะท่านประธาน
โอเคโอเคทำเสร็จแล้วก็รีบกลับบ้านล่ะไม่ต้องขยันเกิน
รู้แล้วค่ะ ลูกหมูไม่นอนนี่แล้วค่ะท่านประธาน ไปแล้วนะคะ โต๊ะที่มีดอกไม้สีชมพูเหรอ อุ๊ย นั่นไง ดอกกุหลาบสีชมพู ไปนั่งรอดีกว่า สงสัยยังไม่มา
มาแล้วเหรอครับ
มาแล้วค่ะ
ลูกหมู
ท่านประธาน
นี่เธอคือเจ้าหญิงสายลุงเหรอ
ท่านประธานคือ อัศวินเมฆหมอก
ใช่ฉันเอง
เอ่อ ลูกหมูว่า มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยค่ะ เอ่อ ลูกหมูกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะท่านประธาน ลา ลาค่ะ
เอาเดูกันสิลูกหมู ไม่อยู่คุยกันก่อนเหรอ
ไม่ละค่ะ
เออ อะไรของเขาเนี่ย
นี่ยังไงจ๊ะลูกหมูยังไงจ๊ะจะบอกได้หรือยัง ไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะได้สานต่อหรือยัง
ไม่อะ ไม่ได้คุยแล้ว
โถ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  ถ้าพยายามขนาดนั้นแล้วยังไม่มีแฟนก็เตรียมตัวเตรียมใจขึ้นคานได้เลยลูกหมู
ท่านประธาน
อ้าวท่านประธานมีอะไรหรือเปล่าคะ
เออคือผมจะถามว่ามีใครขาดเหลืออะไรไหมครับ
สำหรับเราสองคนไม่มีหรอกค่ะแต่สำหรับลูกหมูมีค่ะ
มีอะไรเหรอครับขาดอะไร
ก็ขาดคนรู้ใจขาดผู้ชายเคียงข้างนะคะ
ว่าจะบอกให้นะคะท่านประธานยายลูกหมูเนี่ยถึงขั้นนัดบอร์ดแล้วนะคะ แต่นัดไปแล้วก็แห้วเหมือนเดิมสงสัยผู้ชายจะกลัว ว่าว่าผู้ชายคนนั้นคงโชคร้ายถ้าได้คนอย่างไงลูกหมูไปเป็นแฟนค่ะ
หยุดเลยนะคุณวา คุณไม่มีสิทธิ์พูดถึงคนอื่นแบบนั้น ทำตัวเองให้ดีก่อนเข้าใจไหมครับ
เออลูกของจุ๋มแค่พูดเล่นเท่านั้นละค่ะท่านประธาน
ใช่ค่ะพวกเราก็หยอกล้อลูกหมูแบบนี้ตลอดขำๆค่ะ
พวกคุณขำแต่คนอื่นเขาไม่ขำด้วยนะครับ ลูกหมู
อะไรอะแม่
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันตามไปแอบดูกันลูกไป
จะหลบหน้าผมไปไหน ผมอยากคุยกับคุณนะ
เออคุยอะไรคะท่านประธาน
ผมชอบคุณ
ชอบ ชอบอะไรคะ ลูกหมูเป็นแค่แม่บ้าน
ทำไมล่ะ ผมชอบไม่ได้ยังไง สามอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมสบายใจและมีความสุขมากเลยนะ ที่ได้คุยกับคุณ
แต่นั่นมันก็แค่คุยกันทางโลกออนไลน์นะคะ
แม่ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันคือท่านประธาน
ถึงมันจะเป็นแค่โลกออนไลน์ แต่มันก็เป็นความรู้สึกของผมจริงๆ ลูกหมู เรามาลองคบกันดูไหม
เออ
ไม่ได้นะคะท่านประธาน ท่านประธานจะคบกับยายลูกหมูไม่ได้นะคะ
นั่นสิคะมันไม่เหมาะสมกับท่านประธานเลย
นี่มันเป็นเรื่องของผมกับลูกหมู ลูกหมู
คะท่านประธาน
ถ้าใจคุณกับใจผมมันตรงกัน เรามาลองคบกันดูนะ
คบก็คบค่ะ ลูกหมูก็ไม่อยากฝืนหัวใจตัวเองแล้วเหมือนกัน
งั้นเราสองคนก็เป็นแฟนกันแล้วนะ
ค่ะ
แม่ ยายลูกหมูมีแฟนอะแถมแฟนมันยังดีกว่าหนูอีก
ว่าเธออย่าลืมสัญญาที่ให้กับฉันไว้นะ นี่แฟนฉัน
เออเออเลี้ยงก็เลี้ยงแม่อะหนูไม่น่าพูดเลย
ว้าแกถูกรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้าน
ทำไมพวกฉันต้องเกรงใจด้วย
วันนี้พวกฉันเหนื่อยแล้ว อยากพักไม่อยากทำงาน
ว่า ไอ้
ฉันทำงานที่นี่งานก็หนักเงินก็น้อยใช้งานฉันอย่างกับทาสต่อไปนี้ฉันจะไม่ยอมเป็นแบบนั้นอีกแล้ว
สวยละ อุ๊ย ปากซีด เติมลิปหน่อยดีกว่า
นี่ยายไอ้แกช่วยฉันจัดร้านหน่อยสิ เดี๋ยวคุณลูกหมูมาก็โดนบ่นกันหมดหรอก
แหม ฉันก็แค่เติมสวยนิดๆหน่อยๆเอง
แกอยากจะโดนบ่นแบบครั้งที่แล้วอีกใช่ไหม
อุ๊ย ฉันช่วยแกจัดก็ได้
แกไม่ต้องทำหน้าบึ้งแบบนั้นหรอก แกเหนื่อย ฉันก็เหนื่อยเหมือนกันนั่นแหละ
แล้วทำไมต้องมาทำงานหนักแบบนี้ล่ะแก ฉันอยากนั่งสบายๆแบบคุณลูกหมูมั่งอะ
เพราะพวกเรายังไม่รวยไง แกคอยดูนะ ถ้าฉันรวยเมื่อไหร่ ฉันจะเอาเงินมาซื้อร้านนี้ไปทำเองเลย
ดี แล้วก็จ้างยายลูกหมูไปเป็นพนักงานด้วยนะ ฉันเลยอยากจะใช้นางไปซื้อของมั่ง
เจ้าพระคุณ ขอให้ลูกช้างถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกับเขาสักทีเถอะ ลูกช้างอยากเป็นเศรษฐีกับเขาบ้างแล้ว
สาธุลูกช้างจะได้สบาย ไม่ต้องมาทำงานหนักแบบนี้แล้ว
สาธุ กี่โมงแล้วเนี่ยไอ้
เพิ่งจะบ่ายโมงเองแก
ใกล้ได้เวลาเป็นเศรษฐีแล้วเรียกฉันด้วยนะยายไอ้
ได้เลยแก
ร้านนี้แหละที่ลูกค้ารีวิวว่าให้ห้าดาว
อืม ก็ดูหรูอยู่นะ เหลือแต่รสชาติแล้วแหละ ว่าจะถูกปากพวกเราหรือเปล่า
ไปเดี๋ยวเราไปสั่งกันเลยดีกว่า
อุ๊ย ลูกค้ามา
สวัสดีจ้า รับอะไรดีจ้า
มีตำอะไรบ้างครับเนี่ย เอ้าว้า ไอ
โยกกับปีเตอร์ใช่ปะเฮ้ย ไม่เจอกันนานเลย เป็นไงบ้าง สบายดีนะ
พวกฉันสบายดี แล้วพวกเธอล่ะ เป็นยังไงบ้าง
พวกฉันก็เรื่อยๆ ตามภาษาพ่อค้าแม่ขาย
อืม แล้วนี่ร้านของพวกเธอเองเหรอ
ไม่ใช่ พวกฉันเป็นแค่ลูกจ้างเขาน่ะ แล้วสรุปพวกแกจะเอาเมนูอะไร
อืม ฉันเอาตำไทย หยกแล้วแกล่ะ
ฉันเอาตำแตงก็แล้วกัน ใส่ปลาร้าด้วยนะ
ได้เลยเพื่อน
เดี๋ยวพวกแกไปนั่งรอก่อนนะ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟ
โอเคจ้า
ไป
มากเลยแก
ไอ้หยิบแตงกวาให้ฉันหน่อย
ได้ได้ได้อ่ะนี่
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า สั่งอาหารกันหรือยังคะ
อ๋อ พวกเราสั่งกันเรียบร้อยแล้วครับ ว่าแต่คุณเป็น
ฉันชื่อลูกหมูค่ะ เป็นเจ้าของร้านนี้
ร้านคุณดีมากๆเลยนะคะ พวกเราเห็นรีวิวก็เลยตามมาทาน
ขอบคุณค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกได้เลย
ครับ
ว้าไอ้เป็นไงบ้าง
อ้าวคุณลูกหมูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ดีค่ะ ออเดอร์ยังเข้าเรื่อยๆเหมือนทุกวัน
อืมดีถ้าเป็นแบบนี้ไปอีกสักเดือนสองเดือนปลายปีนี้ฉันจะแจกโบนัสให้พวกเธอสองคน
ว้ายจริงเหรอคะ
พวกเราจะได้โบนัสสิ้นปีนี้จริงๆเหรอคะ
จริงสิให้สมกับที่พวกเธอทำงานหนักมาตลอดทั้งปีไงแต่ก็ต้องคอยประคองยอดขายให้ดีแบบนี้ต่อไปนะแล้วก็อย่าลืมเน้นความสะอาดแล้วก็รสชาติด้วยล่ะ
ได้เลยค่ะ
รับทราบค่ะคุณลูกหมู
มา จานนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวฉันไปเสิร์ฟให้
นี่ค่ะผักแก้ม
โอเค อาหารที่สั่งได้แล้วค่ะ
โอ้ยน่าทานทั้งนั้นเลยโยก
ขนาดยังไม่ได้กินก็น้ำลายไหลแล้วอ่ะปีเตอร์
ทานให้อร่อยนะคะ
ค่ะ
ฉันฝากร้านด้วยนะเดี๋ยวฉันไปเคลียร์บัญชีก่อน
ค่ะคุณลูกหมู
ทำดีๆล่ะ
ค่ะ
ร้านนี้เจ้าของร้านเขามาเสิร์ฟเองเลยนะเนี่ย
นั่นสิถึงว่าล่ะลูกค้าติดใจ ไหนขอลองสิรสชาติจะเป็นยังไง
ฉันด้วยฉันด้วย
อืม
อือหือ
อร่อย ฉันขอชิมไปที่ของแกหน่อยนะ
ฉันขอชิมอันนี้บ้างแล้วกัน
อืม อืมเออร้องเลย
รางวัลที่หนึ่งประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกสามได้แก่หมายเลข ห้า แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด ฟังอีกครั้งนะคะ ห้า แปด
ว้าวแกถูกรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้าน
สงสัยจะถูกลอตเตอรี่
ยินดีด้วยนะวาไอ ถูกลอตเตอรี่เท่าไหร่กันหรอ
สิบสองล้านจ้า
สิบสองล้านเลยเหรอ
พวกแกโชคดีมากๆเลยอะ
แน่นอนอยู่แล้ว
พวกฉันน่ะมันมากับดวง
เสียงดังไออะไรกันเข้าไปถึงในร้านเลย เกรงใจลูกค้าหน่อยสิ
ทำไมพวกฉันต้องเกรงใจด้วย
วันนี้พวกฉันเหนื่อยแล้วอยากพักไม่อยากทำงาน
ทำไมพวกเธอพูดกับฉันแบบนี้ล่ะ ยังไม่ถึงเวลาเลิกงานเลยนะ
ทำไมพวกฉันจะพูดไม่ได้ เพราะว่าต่อไปนี้ พวกฉันอยากจะทำอะไร เมื่อไหร่ มันก็เรื่องของพวกฉัน เธอไม่มีสิทธิ์มาสั่ง
นี่ทำไมพวกแกพูดกับเจ้าของร้านแบบนี้ล่ะ
ทำไมพวกฉันจะทำไม่ได้ ในเมื่อพวกฉันถูกลอตเตอรี่ตั้งสิบสองล้าน พวกฉันกำลังจะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ พวกฉันไม่เกรงใจใครหรอกนะ
ฉันจะบอกอะไรให้เอาบุญนะ ฉันทำงานที่นี่ งานก็หนัก เงินก็น้อย ใช้งานฉันอย่างกับทาสต่อไปนี้ ฉันจะไม่ยอมเป็นแบบนั้นอีกแล้ว
แต่ฉันไม่เคยคิดแบบนั้นกับพวกเธอเลยนะ เงินเดือน โบนัส สวัสดิการฉันก็ให้ ฉันไม่เคยเอาเปรียบพวกเธอเลยนะ
ไม่เคยเอาเปรียบ แต่รายได้พวกฉันอย่างกับเศษเงิน
นี่พวกเธอกำลังดูถูกอาชีพตัวเองอยู่นะ มีสติกันหน่อยสิ
ฉันไม่สน เพราะฉันจะไม่ทำอาชีพนี้แล้ว
หรือว่าถ้าพวกเธอชอบนะ ก็มาสมัครเป็นลูกจ้างแทนพวกฉันได้นะ
พวกเธอหมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าพวกฉันจะลาออกยังไงล่ะ เศรษฐีหน้าใหม่อย่างพวกฉันเนี่ย ขอไม่ทำงานกระจอกกระจอกที่นี่ต่อไปก็แล้วกันนะ
เชิญแกทำงานที่แกรักของแกต่อไปคนเดียวเถอะ พวกฉันเนี่ยขอไปใช้ชีวิตที่สุขสบาย เสวยสุขบนกองเงินกองทองก่อนนะ
ไปกันเถอะไอซ์ฉันอยากช้อปปิ้งไม่ไหวแล้ว หลีกทางให้พวกฉันหน่อยสิ ไอ้พวกคนจน
บาย
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าอำนาจของเงินจะทำให้คนเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
ฉันก็ว่างั้นแหละ
สวยมากแกอุ๊ยฉันเปลี่ยนผ้าคาดผมดีไหม
เดี๋ยว
เอาเอาอันนี้ก็เอา
สวยมาก
สวยมากแกเอาหมดเลยใช่ไหมนั่นน่ะ
ใช่
เอาแว่นด้วย
วันนี้ยิ้มแป้นเลยนะคะ สงสัยจะขายดี
อ้าว ทำไมวันนี้มาช้ากันจังล่ะจ๊ะ
พวกเราเพิ่งประชุมเสร็จนะคะ
วันนี้พวกเราเอาเหมือนเดิมนะครับ
ได้จ้ะ นั่งรอก่อนนะ เดี๋ยวฉันตำให้
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ ทุกอย่างลงตัวแล้วใช่ไหม
ใช่จ้ะ แต่เวลาออเดอร์เยอะก็จะเหนื่อยๆหน่อย แต่ฉันชินแล้วล่ะ
จริงๆ ถ้าทำไม่ทันโทรเรียกพวกเราก็ได้นะครับ พวกเราทำงานอยู่ใกล้ๆนี่เองครับ
จ้า ขอบใจจ้ะ
ฉันพูดจริงนะคะ ถ้าไม่ทันโทรหาเราได้เลย ไม่ต้องเกรงใจค่ะ
โอเค โอเค ลูกค้าด้านหลังสั่งได้เลยนะจ๊ะ วา ไอ
คุณลูกหมู ปีเตอร์ โยก
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมพวกเธอถึงมาในสภาพแบบนี้ล่ะ
นั่นสิ พวกเธอถูกลอตเตอรี่ สิบสอง ล้านไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่พวกเราผิดเองที่หลงระเริง ใช้เงินฟุ่มเฟือย จนไม่เหลือเก็บเลยสักบาท
อะไรนะ ไม่เหลือเก็บเลยเหรอ
ใช่ พวกเราไม่คิดเลยว่ามันจะมาจบแบบนี้ ที่พวกเรากลับมาวันนี้ ก็เพราะจะมาขอโทษคุณลูกหมู ที่พวกเราเคยทำตัวไม่ดีใส่ไปนะคะ
พวกเราผิดไปแล้ว พวกเราขอโอกาสคุณลูกหมูอีกครั้งได้ไหมคะ พวกเราสัญญาว่าพวกเราจะไม่ทำตัวแบบนั้นอีกแล้วค่ะ
นะคะคุณลูกหมู ตอนนี้พวกเราย่ำแย่จริงๆค่ะ
ถ้าฉันให้โอกาส พวกเธอต้องสัญญานะ ว่าจะไม่ดูถูกอาชีพ หรือดูถูกคนอื่นอีก เพราะทุกอาชีพไม่ว่าจะเงินเยอะหรือน้อย ต่างก็มีเกียรติและศักดิ์ศรีเหมือนกันทั้งนั้น การที่พวกเธอให้เกียรติอาชีพที่ทำนั่นก็หมายความว่า พวกเธอก็ให้เกียรติตัวเองด้วย
ขอบคุณคุณลูกหมูมากเลยนะคะที่ให้โอกาสพวกเรา
ใช่ค่ะ พวกเราจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นกว่านี้แน่นอนค่ะ ไอ้เรารอดกันแล้วไอ้
เกือบแย่แล้วไม่เล่าพวกเรา